ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่อง เบิกทรัพย์นาคีค่ะ เสี่ยวโค้งสุดท้ายพระธุดงค์นะคะ เอาแต่เสาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ วันหวยออกเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นเปลี่ยนเลขสามตัวนะคะ เป็นตัวใด ไปฟังพร้อมกัน
อันได้ยินบ่น่ะ
กราบนมัสการค่ะปู่
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็มื้อเลขออกเนาะค่ะเมื่อวานปู่นัดว่าจะ ปล่อยสามตัวเลขสามตัวนี่มีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะปู่
อันปู่เพิ่นให้อยู่นี่เพิ่นให้ตัวเดียว516
516
เออ ยังมา
516
เพิ่นยังมาบอกเลยมาบอกแล้วแต่ว่าจักสิแม่นหรือบ่แม่นมาอยู่ใหม่เนาะ
ค่ะ
อันลองเบิ่ง516
ค่ะ บัดนี้602นี่เอาคือเก่าบ่ค่ะปู่
เออก็คือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเลขอันหมู่นั่นมันตั้งอันตั้งหากมันสองภูมิว่าเพิ่นว่าสองภูมิบางสิเด้อ
เลขปู่นี่สิเป็นสองภูมิแม่นบ่ค่ะ
เออสองภูมิภูมิหนึ่งอันอยู่ภูมิเจ้าแม่ตะเคียนอยู่พุ่นล่ะแต่ว่า 02นั่น
จ้ะ
ถึง62น่ะสองนั่นละ
ที่เพิ่น
มาเนี่ยแต่ว่าภูมิเลขปู่อยู่นี่เพิ่นให้516ตัวเดียว
516ตัวเดียว
บ่มีอีกบ่มีหยังอีกเพิ่นว่าคำเดียวเพิ่นย่างนี่เลย
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นย่างมาบอกจั่งซี้บ่ค่ะ
เออแม่นบ่แม่นเข้าฝันเพิ่นยังบ่บอกเป็นนั่นหรือเป็นเสียง
ว่าบ่ฝันเด้แม่นบ่ค่ะ
บ่ฝันเป็นเสียง
โอ้มาบอกกลางดึกเลย
เออมาบอกเป็นเสียงเป็นว่า516เด้อเรียกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อมาเป็นโตเป็นโตเลยเนาะค่ะ คือตอนนี้ปู่ก็ย้ายไปวัดใหม่เนาะภูมิใหม่เมื่อคืนนี้ล้วนๆเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ภูมินี่เป็นภูมิงูจงอางบ่ค่ะปู่
อันอย่าว่า บ่ให้ว่าไปหลายเพราะว่าหลวงพ่อก็บ่มีเวลาเพราะหลวงพ่อสิออกบิณฑบาต
โอ้ ค่ะ
สิไปปัดทบาทด้วยนะ
โอ้หลวงพ่อจะไปบิณฑบาตหลวงพ่อได้ฟ้าวโทรบอกแต่เช้าไอ้
นั่น
20นี่อั้นขนาดได้ปู่เดี๋ยวนี้นะ
20นั่นขนาดนั้นบ่
จ้า
อันเขาก็ถอยออก
ค่ะ
30เอาคันเดียวน่ะ
30ให้ขึ้นแต้มหนึ่ง อ๋อ ให้ขึ้นแต้มหนึ่ง30 โอ้ยเสียงแหบกับปู่ <laughs> คือว่าปู่อยากได้ไฟโซลาร์เซลล์บ่ค่ะ
แม่นอยากได้เร็วที่สุดแล้วมันบ่มีนาชาติไปฝากเขาเจ้า บางคนก็ดีบางคนก็บ่ดีเขาก็ต้องอ่านไว้ก่อนน่ะนะ
โซลาร์เซลล์อันแบบใดปู่แบบเป็นไฟติดนี่บ่
บ่แล้วแบบอันแบบชาร์จโทรศัพท์ได้แบบชาร์จโทรศัพท์ได้แบบอันชาร์จ ไฟได้นะนะ
อ๋อแบบชาร์จไฟได้มันจักบาทอะปู่
ตานี่หลวงพ่อก็บ่เคยซื้อจากเตือน
หรือบ่ก็เอาไฟไปติดวัดก่อนก็ได้เนาะบ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะ
นั่นแหละ เอาสำเนียงแหละเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมนะ516เขาเจ้าบอก
516นะคะ ค่ะสาธุค่ะ
เพิ่นมาย้ำอีกเด้ย้ำรอคันจะแจ้ง แต่จากสิแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นมาย้ำอีก ย้ำอีก516เด้อลูกหลวงพ่อว่า
เป็นเสียงมาบอกโลด ค่ะ
ถ้าจากสิแม่นหรือบ่แม่นพอหลวงพ่อมาอยู่ผมใหม่ลองเบิ่งให้เพิ่นลองเบิ่ง
ค่ะที่แนวอยากได้คือโซลาร์เซลล์เนาะปู่เนาะ หรือว่าก็
แบบชัด
คันได้
ชัด
คันได้ไฟไปติดก่อนก็เอาเนาะปู่เนาะ
นั่นน่ะ
เพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้าใช้อยู่เทิงภูเทิงเขา
เอาสำเร็จเนาะ
ค่ะสาธุค่ะ เอาว่างไปแล้วค่ะปู่เพิ่นก็ฟ้าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะแนวทางของปู่เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ516เนาะค่ะ20นี่มันอั้นว่าซั่นให้ขยับขึ้นเนาะ เดี๋ยวแอดก็ขออนุญาตจดกันเด้อค่ะ FC ค่ะ แอดขออนุญาตจดเนาะค่ะเนาะ เอฟซีชอบก็ตามเด้อค่ะ สำหรับพระธุดงค์สามป่าช้า เพิ่นก็ได้ย้ายวัดเนาะค่ะ เมื่อคืนภูมิอยู่วัดบอก 516 ทางวัดเพิ่นก็ขาดแคลน บ่มีหยังเลยพี่น้องเนาะ ไฟก็บ่มีเนาะค่ะ ก็สายบุญสายเอฟซีเฮาก็ร่วมบริจาคไฟก็ได้ เพิ่นอยากได้โซลาร์เซลล์อยู่ค่ะ หรือบ่ก็ไปติดไฟส่องสว่างให้เพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง ไฟของเพิ่นไม่มีนะคะ บ่มีไฟใช้ว่าซั่น ปู่สามป่าช้าโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะเนาะ 516 กับ 30 เนาะ เพิ่นว่า 320 น่ะมันอั้นว่าซั่น ซื้อบ่ได้ ขยับเข้ามาเป็น 30 ตัวแรกก็ 206 ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ มื้อเลขออกนะคะ สามตัวที่ปู่นัดปล่อยนะคะ 516 นะคะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะ ชอบจั่งตาม บ่มักกะผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ที่ปู่ปล่อยมาก็ยังบ่พลาดจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ มีโชคมีหมาน ค่ะ ที่ปู่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ก็ยังเอาไว้คือเก่าเนาะค่ะ ก็สิมี เอาหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สรุปทั้งหมดดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นปล่อยมา 35 77 ว่าบ่เอา ให้เอา 79 ว่าซั่น ไปเมื่อวานนี้นะคะ ปู่เพิ่นคัดกรองออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็สิมีมาใหม่ 516 อันเก่าก็ 206 30 35 79 เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ ซื้อบ่ได้ยับขึ้นเป็น 30 เพิ่นว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นค่ะ จั่งใดก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อนับเงินว่าซั่นค่ะ